เออเด็กลง แล้วก็เอาตะปูออก โอเค
สวัสดียามเช้าครับผมวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่2แล้วนะครับที่เราเนี่ยยังอยู่ในบ้านป่าอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็เช้านี้เนี่ยพวกเราทั้งสองคนเนี่ยกำลังจะ ตั้งเนี่ยครับเสาเขาเรียกว่าระเบียงใช่ไหม
ใช่ระเบียงหน้าบ้าน
ระเบียงหน้าบ้านนะครับส่วนพันใหญ่เนี่ย ไปตัดไม้ที่เหลือนะครับพอพวกเราเนี่ยจะต่อเติม ตัวหลักนะครับให้เสร็จก่อนนะครับตัวหลักแล้วก็ค่อยมาแบบต่อระเบียง แล้วก็พวกเราเนี่ยก็ยังไม่ได้หุงข้าวอะไรเลยนะครับทุกคนเช้านี้เราก็มาเร่งมือทำนี่ครับส่วนที่เหลือให้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็เริ่มหิวเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวค่อยหุงข้าวทีเดียวนะอาจารย์นะ
ครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงก็ มาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็คอยดูว่าเนี่ยถ้ามันเสร็จเนี่ยรูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับผมโอเคเดี๋ยวพวกเราทั้ง3คนก็จะขอตัวเร่งมือทำก่อนนะครับผม
เอาลง
พอไหม พอไหมจ๊ะ พอแล้วใช่ปะ
โอ้โยกไป โยกเกิน แตกป่ะ แตกป่ะดิ
แต่คือเก่า
แตกคือเก่า เอาพื้นอยู่ ก็ทันเอาหมอกกอไหมล่ะ ไม่ทันเอาหมกกอเลย แต่คือเก่า เหมือนเดิม
วันดา
อื้อหือกรอบแตกหมดเลย รหดชิบหาย มาตั้มนั่นนะ กี่คันสองสาม สองที่ไหนแล้ว สาม อ๋อ ไอ้นี่อะไรดิ ประมาณนี้แล้วนะ
ได้
ต้องเยอะไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเยอะแค่นี้ก็พอเอา เดินไป
เป็นไงเพื่อนใหญ่
โอ้โห
อะไร
กล้องตก
อ๋อไม่เป็นไร ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยพวกเราก็กินข้าวเสร็จแล้วครับแต่ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะแล้วก็ระหว่างนั้นอ่ะผมกับจังเกอร์เนี่ยก็ไปสับฝ้ามาเพิ่มนะเพื่อไว้ปูบริเวณด้านหน้านะครับหรือว่าหน้าระเบียงนะส่วนพันใหญ่เนี่ยได้เนี่ยทำกันตกรอพวกเราไว้2คนนะครับดูทุกคน ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะกันตกนี่ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับแล้วก็พวกผมเนี่ยก็จะเอาฝ้าเนี่ยมาปูให้ครบเลยนะครับผมนี่ส่วนอาจารย์แทนก็เดินมาแล้วครับนี่ เป็นไงเพื่อนเหนื่อยไหม
ได้เงือ
ได้เหงื่อ นี่สวยนะบันไดนี้เสร็จแล้วนะทุกคนบันไดนี่จะเป็นทางขึ้นแบบนี้เลยประมาณนี้นะ นี่ขึ้นมาดูข้างบนครับ ว้าวนี่
เออ
นะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยก็ ต่อเติมฝ้าเต็มแล้วนะครับเหลือแค่จัดส่งให้เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคหลังจากนี้เดี๋ยวจะช่วยพันใหญ่เนี่ยใส่ฝ้าข้างล่างนี้ให้หมดนะแล้วก็มาทำระเบียงกันตกตรงนี้อีกทีหนึ่งนี่กันตกตรงนี้อีกแล้วก็ด้านข้างฝั่งนู้นนะครับ โอเคเนื้อพันใหญ่นะ work ไหมพันใหญ่
เวอร์ว่าเวอร์ เดี๋ยว กลับเลยกลับเลย กลับเลย ไป
ยังไม่ได้แบร์เลย
เออแล้วก็มึงถ้ามึงจะใส่ผ้าก็มึงสอดเข้าไปใต้เนี่ยไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องยุ่งกับไอ้ตัวนี้
ลอง
พี่จะเคยไปมั้ง ไม่ต้อง ไปมือฉีกเลย มีดปะ ไปรับ ไม่เอามีด
ใช่
หมดคมแล้วไม่เหลือแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้โหไม่ฟาด
ไม่เหลือไม่เหลือ
ด้วยเว้ย ว่าในรถเดี๋ยวนี้ทอนแล้วก็ชิ้นหนึ่ง
จะบอกว่าอย่าพึ่งซ้าย ดูฟ้าก่อนเพื่อน
ลงก่อนเดี๋ยวนะ
ฮะ
เอาไว้กันแล้วเสียบมา
เดี๋ยวเสียบขึ้นมาเข้ามาฉันก็ โอเคพอแล้ว
พี่ยอดผาโต๊ะ อย่าบันไดโคตรหนา เดี๋ยว
อย่ายกนะ
เดี๋ยวนี้เต็ม
นี่
ไอ้ดิห่วงท้ายมันอยู่ไหน มันมารับพันธุ มันต้องจริงๆกับปูนะมันต้องสลับหัวท้ายนะ
นี่
มึงดูเห็นปะ
ใช่
ฝั่งนี้มันจะเล็กลงนะ
เหนื่อย
ฟัง แบ
แบ เนี่ยแบสุด
ให้มันได้อย่างงี้เดี๋ยววะ
เออแบสุดแล้วมาลงมาแล้ว สลับไหมสลับได้เลยสลับเลย
ผมอยู่ตรงไหน
เอาหัวมาฝั่งนี้เพื่อนหัวมาฝั่งนี้พอตรงนี้หัวอยู่ฝั่งนู้นแล้ว
อย่างงี้ดีวะมันยังสวยหน่อย
อันนี้แต่งนะเอาแผ่นเล็กๆมาแต่งแผ่นเล็กๆแต่งนะ
อันนี้นะอันนี้นะ
เออ มาแต่งนะ เออได้แล้ว
เนี่ยนะ
นะได้ไหมถูกเลย
เหมือนรีดนะ
โอ้ไม่พอ
มาแค่ละป่ะ นี่ จริงๆมึงฉีกได้สองติ๊ก วางลงไป วางลงไปให้มันอยู่เฉยๆ ลองดู
ความละเอียดว่า มันทำอย่างนั้นจังว่า
ทำเนี่ย
ในจุดเราปิดตาได้เวลาทำความสะอาด
ได้แล้ว
โคตรกูครับ
ไปมันใหญ่ลงไปไป ไปลงไป
น้ำมันละมือเก่งกว่า
ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวเราด้วยวัดดิ
จะตัดนี่นะ
ตึมาเราบอกขี้อะไรเนี่ยโอ้ยแฟ่เบี้ยมาวิเบี้ยมา
อืม
ขี้เบี้ยมาเรา
อืมที่ ได้
แล้วก็ผ่านไปอีก1วันนะครับผมที่พวกเราเนี่ยยังอยู่ในป่าซึ่งวันนี้เนี่ยก็ได้ทั้งหมดนี่นะครับทุกคนก็ดูเอาเลย นี่
ระเบียง
ระเบียงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนมีแนวกันตกเรียบร้อยทุกอย่างแล้วแล้วก็เราอันนี้เขาเรียกว่าไม้อะไรนะอาจารย์ตรงเนี้ยเขาเรียกว่า
เรียบร้อย ไม่ทับไม่ลงไม่ลง
ทับฝ้านะเราก็ใส่หมดแล้วนะครับเพื่อไม่ให้แบบฝ้ามันไหลนะทุกคนแล้วก็แต่ตัวบ้านก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
ใช่
ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพวกเราก็จะเอาเวลาที่เหลือเนี่ย ไปประกอบอาหารกินกันนะครับทุกคนเพราะตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้วนะครับก็วันๆเนี่ยเผลอแป๊บเดียวก็ จะมืดอีกแล้ว โอเคครับทุกคนเดี๋ยวยังไงก็หาฟืนแล้วก็จุดไฟอาบน้ำอาบท่าทำกับข้าวกันดีกว่าครับ นี่ ทุกคนครับตอนนี้บริเวณที่พวกเราอยู่เนี่ยใกล้ที่จะมืดแล้วนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่พวกเราทั้ง3คนเนี่ยก็เหนื่อยมากๆในการสร้างบ้านในป่านะครับซึ่งผมกับ พันใหญ่เนี่ยก็หุงข้าวสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งเมนูแบบง่ายๆจริงๆเลยทุกคนก็เป็นอาหารที่ผมเนี่ยได้นำมาเนี่ยเท่าที่เหลือนะเราก็เอามาประกอบอาหารกินกันหมดแล้วนะครับโอเคหลังจากนี้เนี่ยก็จะรอให้ข้าวเนี่ยแห้งสนิทก่อนนะครับแล้วก็พวกผมทั้ง3คนเนี่ยก็จะกินข้าวกันแล้วนะครับผม ใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ ใครที่ซับแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเรานะครับถ้าผิดพลาดยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับทุกคนก็อ่านทุกคอมเมนต์นะทุกคนอาจจะตอบช้าหน่อยก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับเพราะ ทุกวันนี้ก็ยุ่งนะครับเวลาเข้าป่าก็ค่อนข้างที่จะหลายวันด้วยบางทีเนี่ย บางจุดเนี่ยอาจจะ ห่างจากสัญญาณโทรศัพท์ค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับบางป่าบางจุดเนี่ยมันก็มีนะครับบางจุดก็ไม่มีก็เลยต้องขออภัยด้วยบางคลิปอาจจะไม่ได้ตอบนะแต่แค่กดหัวใจให้นะครับผมโอเคยังไงก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งตอนพวกเราทั้ง3คนกินข้าวกันเลยนะ
เริ่มดูแบบ
เอาละ
มีแต่ปลาทั้งนั้นเลยเว้ย จากกลับเลยเนี่ยว่าอ้อเลือกอ่ะ
นี่ มาเนี้ย
กินหมดเลย
ไม่หมดก็กินพรุ่งนี้
จะพูดถูก
ครับ
ก่อนกลับว่าจัดอีกสัก มื้อนึง
หนึ่งอัลบั้มใช่ไหม
ถ้าไม่ฉันก็
แล้วมากูเอา
กินกินเถอะ
กินให้เป็นพิธีไป
กินยังไงวะเด็ดให้เป็นพิธี
ไม่รู้กินทีก็ต้องกินให้อิ่มอ่ะ กินเป็นพิธีที่กินไม่เป็น คนใหญ่ก็พูดซะเกินไปกินให้เป็นพิธี
เสียครบทุกหมู่นะ
เอ้ากุนเชียงไม่หมดเนี่ย
คืนนี้เราไม่กินแน่อันนี้หมูหกแล้วอ่ะ กินเกินหมูแล้วด้วย ไม่กล้ากินปลา
ไม่
แพ้
ปลาไหนเนี่ยนะ คนคานใช่ปะ
กินแต่พื้นแดงทั้งตัว
อ๋อ
ก็มึนหัว
แข่งที่ไผ่เลยครับ
อืม ส่งพาร้อนแล้วมั้ง โอ้ตาโด่งแล้วออกมาเอง ผักเนี่ย
ไม่ให้จานพันใหญ่อ่ะ ตอนนี้เนี่ยเราทั้ง3คนเนี่ยก็กินข้าวเสร็จกันสักพักใหญ่ๆแล้วซึ่งมาต้มน้ำร้อนนะครับกินเพื่อความอบอุ่นนะตอนนี้ผมก็ได้มานั่งกับพันใหญ่อยู่ข้างกองไฟเลยนะครับผมนี่พันใหญ่ง่วงแล้วเหรอพันใหญ่
อืม
ฮะ
ครับ
ครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราทั้ง3คนเนี่ยก็เหนื่อยพอสมควรนะในการสร้างบ้านในป่านะครับหลังจากนี้เนี่ยพวกผมก็จะขอตัวพักผ่อนแล้วนะครับผมเพื่อเก็บแรงไว้ในวันต่อๆไปนะครับผมในสำหรับค่ำคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ทุกๆท่านเลยนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งในพรุ่งนี้เช้าพร้อมบรรยากาศในบ้านป่าแห่งนี้นะครับผมคืนนี้ก็ฝันดีทุกคนเลยนะครับ
ชื่อตัวดีกว่า
นั่นต้านเขาหรือเพื่อ ที่เขาพลิกกัน ไอ้หนึ่งเราว่าถ้าปืนพระกุดันจะพลิก มานี่ไม่ให้กันมา
สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับผมก็วันนี้เป็นวันที่3แล้วนะครับผมซึ่งเราทั้ง3คนเนี่ยกำลังเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผมเพื่อกลับไปพักฟื้นร่างกายสักวัน2วันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับเข้ามาในอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกอย่างเสบียงของพวกเราทั้ง3คนเนี่ยก็หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้ มาคราวหน้านะครับจะมาต่อเติมส่วนที่เหลือให้เสร็จสมบูรณ์นะครับอาจอย่างวันนี้เนี่ย อาจยังไม่เสร็จเท่าไหร่นะครับก็ยังเหลืออีกระเบียงด้านข้างใช่ป่ะแนวกันตกด้านข้างใช่ป่ะอาจารย์
ครับผม
ด้านข้างอีกทั้งหมด3ด้านนะแล้วก็จะมีอะไรเพิ่มเติมอีกก็รอติดตามดูได้นะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ก็จะขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมยังไงก็อย่าลืม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง2คนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับผม